ครับ ช่องทุเรียนบ้านๆนะครับ วันนี้ อ่า ก็จะพามา ให้ชม วิธีการปลูกทุเรียนแบบใหม่นะครับ ซึ่ง ก็ได้ทำ ซึ่งได้ศึกษามานะครับ จากพี่ๆหลายๆ หลายๆท่านนะครับ แล้วก็ได้นำมา ผนวกกันนะครับ นำมา คิดค้นนะครับ ดัดแปลง แล้วก็ ทำให้เป็น ในแบบของผมนะครับ ซึ่งการปลูก ในลักษณะนี้นะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือ เราก็จะปลูก แบบว่าไว้ถุงดำนะครับ ถุง ถุง ถุงของเขานะครับ ก็จะไม่ไม่เอาออกทั้งหมดนะครับ ก็จะทำการตัด ครึ่งถุงนะครับ ครึ่งถุงครึ่งถุงบนก็จะยังไว้อยู่นะครับ เพื่อ เขาจะได้ ได้น้ำเต็มที่นะครับ แล้วก็ ข้อดีของการปลูกแบบนี้ก็คือ รากของเขาก็จะ หยั่งลึกลงไปก่อนนะครับ บังคับให้รากเขาลงดิ่งนะครับ ลงดิ่งเพื่อยึดลำต้นนะฮะ ไม่ให้ ไม่ให้เขา โอนเอ็นได้ง่ายนะครับ ก็คือเลี้ยงเลี้ยงรากเขาไว้อยู่ในถุงก่อนนะครับ อ่า บางส่วนก็จะลงดินนะครับ เพราะว่าเราตัดตัดก้นถุงไปแล้วนะฮะ เวลารดน้ำ เขาก็จะได้รับน้ำแบบเต็มที่นะครับ เต็มที่ แล้วก็ทุเรียนปลูกใหม่ก็ไม่ ไม่ต้องกลัวเรื่อง รากเน่าโคนเน่านะฮะ เพราะว่าเขาก็ระบายน้ำดีอยู่แล้วนะฮะ <coughs> การปลูกของผมก็คือ ก็จะไม่กบ กบ อ่า จน จน มิดเลยทีเดียวนะฮะ ก็ ก็ปล่อยไว้ก่อนนะฮะ หลังจากนี้ก็ อาจจะสัก สองถึงสาม เดือนก็ค่อย นำดินเข้า เข้า อ่า รอบๆถุงนะฮะ เพิ่มขึ้นมา อีกระดับหนึ่งนะ หรือว่าท่านใดก็จะ ปลูก ปลูกโดย ใช้ดินเข้ามาแบบ ทีเดียวเลยก็ได้ครับ ทีเดียวเลยก็ได้ สำหรับต้นพันธุ์ที่นำมาปลูกตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ลงดินไป ลงปลูกไปได้ประมาณ สิบกว่าวันนะครับเนี่ยสิบกว่าวัน ก็ ต้นต้นพันธุ์ก็ค่อนข้างเล็กไปนิดนึงฮะ อยากถ้าได้ต้นพันธุ์ใหญ่กว่านี้ก็จะดีนะครับ ต้นเขาก็จะแข็งแรงแล้วก็โตเร็วนะ โตเร็วกว่านี้ฮะ นี่ก็พอใช้ได้ครับ คือ ต้นเล็กก็ดีอยู่อย่างคือ รากเขาก็จะไม่ไม่ขดนะครับรากเขาจะไม่ค่อยขดนะ ก็มีการ ทำที่บังแดดนะครับใช้ ถุงปุ๋ยฮะมาตัดตัดสี่เหลี่ยมเนี้ย แล้วก็มาคลุม คลุมได้ประมาณไม่กี่วันนะฮะก็เอาออกครับ ค่อยๆเอาออก เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะ ก็ฝนก็ตกบ่อย แล้วอากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ก็ คุมทั้งหมดเลยแล้วก็ ไม่ให้เขาได้รับแสงมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะ เขาก็ต้องการแสงแดดเพื่อปรุงอาหารนะ ก็ เริ่ม แตกแตกยอด เริ่มแตกยอดแล้ว ก็เดี๋ยว กลับมาติดตามผลงาน กัน เรื่อยๆนะครับสำหรับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์นะฮะ ก็ กดไลค์กดติดตาม ให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับพี่ท่านใดก็ อยาก อยากจะเห็นถึง การเปลี่ยนแปลงนะครับ ในในการรักปลูกในลักษณะนี้นะฮะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะฮะ ก็จะลักษณะนี้ก็ กำลังแตกแตกนะแตก ยอดนะ แตกยอด ก็ผมก็ ลองปลูกไปประมาณสามต้นนะฮะตอนนี้ก็ ในสามหนึ่งในสามต้นก็คือ แตกยอดดีมากนะ ตอกแยะดอกแตกยอดพึบเลยนะ ก็แตกแตกแตก กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่า นี่ใช้กล้องหน้านะครับกล้องหลังก็โอ้โหไม่ชัดไม่ชัดยิ่งกว่านี้ก็เลย ถ่ายมาให้ชม ได้ เท่านี้นะได้ได้เต็มที่เท่านี้นะ ให้พี่ๆดู พอสังเขปนะว่า ลักษณะการปลูกแบบนี้ จะดีไหม นี่ก็เป็น แปลงใหม่นะครับมีแปลงใหม่ทำ ยกร่องนะฮะยกยกร่องปลูกไว้ ก็ ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมดินไม่ได้เตรียมพื้นที่อะไรเลยนะก็คือ พอหลังจากยกร่องขึ้นมา จังหวะก็คือเข้าหน้าฝนพอดีนะก็ ก็ปลูกเลยนะไม่ไม่ไม่มีการ เตรียมดินไม่มีการรองก้นหลุมนะไม่ เราปลูกไปสักระยะนึงเดี๋ยวเราก็ค่อยให้ปุ๋ย ปุ๋ยเขาได้ครับ ฉีดทางใบด้วยอะไรด้วยฮะ ก็ ไงก็พอยอดออกมาปลีออกมา ก็มัน ฉีดยาหน่อยครับ ห้าวันเจ็ดวันนะ อย่าให้นานไปกว่านี้ เดี๋ยวยอดเขาก็จะเสียได้นะ พอยอดเขาเสียแล้วเขาก็จะโตช้านะฮะ ใช่ ก็ กำลังปลิ ปลิ เตรียม แตกออกมา ทุเรียนที่ลงปลูกในรอบนี้ก็จะมีอยู่ สองพันนะครับสองสายพันธุ์นะฮะ เป็น ทุเรียนอโอชีนะครับหรือหนามดำนะครับ หนามดำ กับกระดุมทองนะครับ นี่ก็ ต้นนี้กระดุมกระดุมทองนะ ก็มี เอาเน้นละมุดนะเอ้ย ฝรั่งนะครับมาปลูกแทนนะครับ เอามาปลูก ไม่ได้ปลูกแทนนี่ครับเอามาปลูกอ่า เอาไว้ ก่อนที่จะได้กินทุเรียนนะครับ ก็ ระหว่างระหว่างนี้ก็ กินฝรั่งไว้ก่อนนะกินกล้วยกิน พืชที่ปลูกปลูก ปลูก แซมๆไปเนี่ยฮะ เขาก็แตกยอดนะกำลังแตกยอดนะฮะ นี่ก็ ต้องหมั่นรดน้ำนะครับ หมั่นรดน้ำก็คือ ให้ ชุ่มแฉะเลยนะ ในถุงดำเราก็ให้น้ำเต็มที่เลยนะเพราะว่าเดี๋ยว ไม่นานครับเขาก็ น้ำก็แห้งหมดนะฮะ ระบายดีนะ ต้นนี้ก็กระดุมทองนะครับ กระดุมทองก็มีอยู่ ประมาณสี่ห้าต้นครับ มีกล้วยนะกล้วยน้ำว้า ปลูกแซมไว้ฮะ ก็จะ ก็จะได้ร่มในระยะหนึ่งนะฮะของกล้วยของ พวกฝรั่งนะก็จะมีพวก ในหนาด้วยนะ ในนายังไม่ขึ้นนะเพาะเม็ด เพาะจากเมล็ดนะฮะ แตกยอดนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พามาให้ชมแค่นี้นะฮะแล้วก็ ฝาก กดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว หลังจากนี้ก็อาจจะสัก สองเดือน ก็จะมา จะพามาให้ ติด ให้รับชมอีกทีนะครับว่า ผลจะเป็นแบบไหนนะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ